สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับกลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับผมมีภารกิจเยอะนะครับ ไม่ได้ทำข่าวให้นะครับ ต้องขออภัยแฟนๆ มาณโอกาสนี้นะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ เช้าวันนี้นี่เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับแฟนแมนยูนะครับ วันนี้นะครับมีรายละเอียดเชิงลึกของนักเตะ สาม คน ทิโม เวอร์เนอร์ โจแดนซันโช และก็ตัวของพอล พ็อกบา อีกข่าวนึงพ่วงก็เป็นเรื่องราวของอลันแรมซี่ด้วยนะครับว่ามีโอกาสมาอยู่กับ Manchester United หรือไม่นะครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเรื่องราวของ Manchester United กับการเตรียมทีมนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับถ้าเป็นแฟนแมนยูเนี่ยคงจะเริ่มได้ทราบข่าวการกลับมาซ้อมกันบ้างแล้วนะครับ ซึ่งจะนำเสนอในรายละเอียดต่อไปนะครับ วันนี้เรามาดูประเด็นหลักๆของสโมสร Manchester United กันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของติโม เวอร์เนอร์ก่อนนะครับ เช้าวันนี้นะครับเรื่องราวของติโม เวอร์เนอร์กับสโมสร Manchester United นะครับก็มีความเชื่อมโยงนะครับว่า Manchester United ได้ยื่นรายละเอียดสุดท้ายให้กับเอเย่นของติโม เวอร์เนอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตามรายงานเชิงลึกนะครับรวมถึง Daily Mail ด้วยได้บอกนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปนะครับเจอคู่แข่งที่สำคัญก็คือ Manchester United แน่นอนนะครับรวมถึงเชลซีอีกทีมหนึ่งด้วยเช่นกันผมพูดเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับส่วนประเด็นของสำนักข่าวต่างประเทศอีกอันนึงเนี่ยเป็นของทางฝั่งสเปนว่ามาดริดเนี่ยก็สนใจแต่ว่ายังไม่มีความชัดเจนในการยื่นแมนยูกับเชลซียื่นไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยถามใจของทีมเวอร์เนอร์เนี่ยตามสื่อนะครับเขารอรายการที่ลิเวอร์พูลจะยื่นอย่างเป็นทางการแต่ว่าในสื่อเขาบอกไปแล้วนะครับว่าได้คุยล่วงหน้ากันไปแล้วนะครับฉะนั้นดีลของทีมเวอร์เนอร์กับสโมสร Manchester United นั้นเนี่ยยังคงลุ้นกันสนุกนะครับว่า Manchester United จะได้ตัวทีมเวอร์เนอร์ไปหรือไม่นะครับแต่แหล่งข่าวเชิงลึกก็ยังบอกเหมือนกันว่า มีโอกาส ชัดเจนตามนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของทีมเวอร์เนอร์นะครับกับ Manchester United นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวของพอล พ็อกบาแบบจัดเต็มแล้วนะครับผมจะพูดรายละเอียดเชิงลึกในที่มีข่าวเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆนะครับ เรื่องแรกเรื่องของพ็อกบาก็คือพอล พ็อกบานะครับสามารถแลกกับอารอนแรมซี่ได้เลยนะครับสโมสรยูเวนตุสครับเปิดใจแล้วนะครับว่าตามรายงานจากเกาโชเมคาโต้ด้วยว่ายูเวนตุสครับพร้อมพ่วงข้อเสนออารอนแรมซี่แลกกับพอล พ็อกบาไปเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับมีนักเตะที่สามารถเนี่ยสามต่อหนึ่งหรือสี่ต่อหนึ่งได้แลกกับพ็อกบาคนเดียวนะครับก็จะมีมาริเลียมปานิชนะครับซึ่งมีข่าวกับบาร์เซโลนาส่วนดักลาสคอสตาก็กับ Manchester United เหมือนเดิมนะครับส่วนอาร์เด ดับเบิลยู โอ ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็อารอนแรมซี่นะครับอารอนแรมซี่นี่น่าจะเป็นการพิจารณาข้อเสนอที่ชัดที่สุดแล้วนะครับคือแรมซี่อ่ะบทสัมภาษณ์อ่ามีสองข่าวผมพ่วงเลยนะครับว่า แรมซี่เองเปิดใจนะครับว่าเขาก็ยังมีอนาคตกับสโมสรยูเวนตุสอยู่เหมือนกันแต่เจ้าตัวเองนะครับ มีเหตุผลที่จะย้ายมาอยู่ในอังกฤษเหมือนกันนะครับคือตัวของแรมซี่เปิดใจเลยนะครับว่าคือยูเวนตุสยืนยันว่า แรมซี่เป็นคนหลักแต่แรมซี่ก็อยากย้ายตรงๆนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งข้อเสนอของพอพ็อกบาด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ในไลน์ของแรมซี่นะครับผมเอาข่าวมาเชิงลึกมารวมให้เลยนะครับก็ยูเวนตุสโอเคถ้าแมนยูจะเอาแรมซี่แลกพ็อกบาทีนี้รายละเอียดที่จะเพิ่มนะครับก็จะมีมาริเนปานิชดักลาสคอสตาและอเดลบิโอนะครับก็ตามนี้นะครับจะสี่หรือจะห้าก็แลกพ็อกบานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวสำคัญนะครับผมว่าสำคัญเลยนะเรื่องราวของคูลิบารีนะครับวันนี้นะครับเป็นข่าวดีของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่สนใจกลับมายื่นข้อเสนอคูลิบารีอีกครั้งนะครับตามรายงานจากดอบาลอนในวันนี้นะครับก็มีการพูดถึงนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการผลักดันคูลิบารีให้จับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายให้ได้นะครับก็เออผมว่ามันมีมิติเลยนะแบบว่าเมื่อวานก่อนนู้นฟันไดกับคูลิบารีคราวนี้เป็นคูลิบารีกับแม็กควายนะครับก็ตามรายงานจากสื่ออย่างนี้ออกมานะครับทำให้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะแฟนๆน่ะก็มีใน Twitter เยอะมากนะครับลองเข้าไปดูนะครับว่าเขาคิดยังไงนะครับทุกคนจะเห็นด้วยพ้องต้องกันเลยครับว่า Manchester United ควรจะลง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 นามกับนักเตะคนนี้นะครับอ่าอีกหนึ่งทีมที่ยื่นข้อเสนอแบบเซอร์ไพรส์ก็คือสโมสรนิวคาสเซิลนะครับต่อรองราคาใช้แปดสิบล้านยูโรแต่แปดสิบล้านยูโรนี่ผมว่าโดนปฏิเสธแน่นอนนะครับ มันคือราคาเก่านะครับราคาใหม่ราคาใหม่เอ๊ะวันนั้นผมรู้สึกจะเท่าไหร่นะ แปดสิบเก้าหรือแปดสิบเก้าประมาณแปดสิบเก้าล้านปอนด์ประมาณนี้นะครับถือว่าสูงนะครับก็วันนี้นะครับเรื่องราวของคูลิบารีกับแมนยูนะครับสรุปนะครับแมนยูกลับมายื่นอีกครั้งนะครับแต่ว่าลิดิเลิฟ ลิดิเลิฟกับอิลิกบายี่จะทำยังไงเดี๋ยวรอเคลียร์อนาคตนะครับส่วนสโมสรอาร์เซนอลก็มีมามาเหมือนกันนะครับว่าจะขายสโคดานมุตาฟี่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยอัดนักเตะอย่างคูลิบารีไปด้วยนะครับโอ้ผมเชื่อว่าคูลิบารีจะเลือกทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่า Manchester United จะสมหวังหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบรูโน่เฟอร์นันเดสกันนะครับเมื่อวานนี้ผมเจอเจอเรื่องราวเลยนะฟีฟ่าโอ้โหขึ้นต้นคำว่าฟีฟ่านี่ผมเฮ้ยบรูโน่เฟอร์นันเดสฟีฟ่าเฮ้ยมีปัญหาหรือเปล่านะครับเลยทำรายละเอียดเชิงลึกมาให้สองข่าวเอาแบบลึกๆเลยนะครับว่า เหตุการณ์เดิมตอนนั้นนะครับตัวของบรูโน่เฟอร์นันเดสกับต้นสังกัดอะสปอร์ติ้งลิสบอนกับซามโดเรียเนี่ยก็คือทำธุรกิจกันค้างเงินอยู่สี่ล้านปอนด์เออค้างเงินอยู่สี่ล้านปอนด์แล้วทีนี้เนี่ยตามรายงานจาก Daily Star เชิงลึกนะครับที่ผมเอามาเนี่ยก็บอกอีกว่าไอ้นี่สี่ล้านปอนด์เนี่ยสปอร์ติ้งลิสบอนเหมือนกับว่ายังไงสองสโมสรยังไม่ได้จ่ายเงินเคลียร์เงินกันอะไรนี่แหละกับซามโดเรียนะครับก็เกิดเกิดยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าไงก็เลยเหมือนกับอืมฉันก็เลยแจ้งฟีฟ่าอะไรไปประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นคือเอาง่ายๆเนาะสองสโมสรนะมีเงินอยู่แล้วล่ะแต่ตอนนี้มันค้างกันอยู่เนี่ยมันมันคาราคาซังนะครับก็ล่าสุดนะครับก็จะเป็นสโมสร Sporting Lisbon เนี่ยจะเคลียร์เรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสในการเซ็นสัญญาอะไรสักอย่างนะสมัยก่อนเขานะครับตามนี้นะครับส่วนบรูโน่ เฟอร์นันเดสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีปัญหาอะไรชัดเจนตามนี้นะครับสำหรับสรุปสั้นๆของเรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแดนนี่เจมส์กันนะครับวันนี้แดนนี่เจมส์ได้ออกมาพูดถึงบรูโน่ เฟอร์นันเดสกันแบบชัดๆนะครับว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่แดนนี่เจมส์เนี่ยประทับใจตัวของฮวนมาต้าแล้วเขาก็ยังประทับใจบรูโน่ เฟอร์นันเดสอีกคนนึงเช่นกันทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะปัจจุบันนี้นะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยอายุ ยี่สิบห้า ปีแค่นั้นเองนะครับเขาเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของสโมสรไปแล้วนะครับเพิ่งย้ายมาด้วยนะครับทุกคนทราบนะครับว่านักเตะคนนี้เนี่ยสามารถปรับปรุงทีมได้แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงด้วยเช่นกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องตัวของแดนนี่เจมส์เนี่ยพูดถึงการสื่อสารกันในสนามนะครับมันจะเป็นห้องแต่งตัวด้วยนะครับเขาไม่ได้เล่นกับเราตลอดแต่ว่าเขาก็มาฝึกซ้อมนะครับแล้วเราก็มีโอกาสได้เล่นด้วยกันเขายอดเยี่ยมมากนะครับและเขาก็ปรับตัวเข้ากับพวกเราได้อย่างรวดเร็วมากนะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ตอนนี้พูดถึงในพลังในห้องแต่งตัวคือพลังในห้องแต่งตัวในที่นี้หมายถึงความสัมพันธ์ในห้องแต่งตัวคือการพูดคุยกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ดีกว่าเดิมมากนะครับเมื่อเมื่อมีบรูโน่ เฟอร์นันเดสเข้ามาคือเอาง่ายๆเนาะเหมือนกับว่ามันมีการเปิดใจพูดคุยกันมากขึ้นดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนี่คือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของแดนนี่เจมส์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซานโชกันนะครับเรื่องราวของซานโชในวันนี้เนี่ยก็คือการกลับมาฝึกซ้อมกับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปแล้วนะครับผมแปะภาพไปแล้วเนาะว่าหน้าตาของซานโชตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับก็หน้าตาจริงเอาจังมากนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับว่าฟุตบอลเราใกล้ที่จะได้ดูแล้วนะครับก็เปิดลีก สิบห้า อันนี้บุนเดสลีกานะครับตามงานผมอยากได้ official อย่างเป็นทางการดีกว่านะครับสิบห้านะครับสิบห้าพฤษภาคมเนี่ย นายกรัฐมนตรีนะครับของทาง เยอรมันเนี่ยก็คือแองเจล่า มาร์คเมอร์เคลนะครับก็ได้พูดนะครับว่าตอนนี้ลีกของบุนเดสลีกาเนี่ยอนุญาตให้ให้ทุกทีมอะกลับมาซ้อมได้เราก็จะเห็นแล้วนะบาเยิร์นมิวนิกแต่ละทีมละทีมมาเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันทีนี้เนี่ยเรื่องราวของโควิดเนี่ยโอ้โห ยังถ้าเราไปดูข่าวนะครับหลายๆคนนักเตะสำคัญอะหลายๆคนจะให้สัมภาษณ์ว่าทุกคนก็กลัวโควิดนั่นแหละกับการเวลาที่กลับมาซ้อมในสโมสรน่ะแต่อย่าลืมว่าสโมสรเนี่ยโหแล้วผมไปพูดไปแล้วเนาะเรื่องของเครื่องกรองระบบอะไรเนี่ยเขามีกำหนดแล้วครับฉะนั้นเรื่องการกลับมาซ้อมในเยอรมันเนี่ยของลีกบุนเดสลีกาที่จะเปิดลีกได้เร็วกว่าคนอื่นเนี่ยก็กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับพรีเมียร์ลีกก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ล่าสุดในวันนี้ในเรื่องราวของซานโชผมขออนุญาตพูดเลยนะครับ ซานโชยังคงเป็นข่าวกับ Manchester United เหมือนเดิมนะครับในเรื่องราวของการยื่นซื้อขายอ่ะซึ่งก็จะมีทัศนะของพออินหรือใครมาให้ทัศนะว่าคุ้มไม่คุ้มแต่ผมคงจะไม่พูดแล้วล่ะเอาเป็นว่าวันนี้ซานโชกลับมาซ้อมกับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเรื่องราวการย้ายทีมรอติดตามกันต่อไปชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของใครต่อนะเนี่ยอ๋อเอาเรื่องของโคโรนาก่อนนะครับเมื่อกี้ลีกลีกเขาเริ่มกลับมาซ้อมกันพูดถึงไวรัสโคโรนานิดนึงนะครับทีนี้เนี่ยมีการพูดถึงนะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็คือ แพทย์ แพทย์ประจำสโมสรพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ที่ปรึกษาของพรีเมียร์ลีกนะครับนายแพทย์ มาร์คมาร์กาเร็ตมาร์กาเร็ตนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือริชาร์ด การิกนะครับก็ได้รับคำถามจาก ทุกสโมสรน่ะประมาณร้อยกว่าคำถามประมาณร้อยกว่านั่นจริงอาจจะเยอะกว่านี้แหละนะครับแต่ก็มีการถามตอบนะครับซึ่งก็หลายร้อยคำถามอ่ะประเด็นมันมีอยู่สามหัวข้อที่มันเข้าข่ายกันนะครับประเด็นที่หนึ่งในที่เป็นคำถามว่าเมื่อนักเตะแต่ละสโมสรกลับมาซ้อมแล้วพรีเมียร์ลีกมีมาตรการยังไงนะครับคือแนวทางเนี่ยได้บอกนะครับว่าพรีเมียร์ลีกนะครับได้ยึดความปลอดภัยของนักเตะเป็นอันดับหนึ่งคือคุณมาเตะฟุตบอลนะคุณต้องไม่ป่วยนักฟุตบอลอ่าแล้วก็แฟนบอลมาดูบอลก็ต้องไม่ป่วยเหมือนกันนะครับนี่คือเรื่องของสุขภาพเป็นที่หนึ่งที่ในในประเด็นในการประชุมอ่ะนะครับแล้วก็มีการพูดถึงนะครับว่าทุกคนกลับมาต้องเข้าสู่มาตรการการกักตัวกักตัวอ่ากักตัวนะครับพูดไปแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกตอนนี้เรียกนักเตะที่อยู่บ้านไกลๆกลับมาสิบสี่วันมีที่กักตัวรอแล้วนะครับห้องแอร์สบายอย่างดีนะครับแล้วก็เรื่องที่สองที่มีการพูดถึงคือวันที่สิบสองมิถุนายนแผนการกลับมาแข่งขันพรีเมียร์ลีกเนี่ย จะจบอย่างไรนะครับนี่ครับตรงประเด็นนี้เนี่ยพูดถึงว่าอ่าสิบแปดพฤษภาคมนี้เนี่ยอนุญาตให้ทุกสโมสรเนี่ยเรียกนักเตะกลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบได้นะครับซึ่งหลายๆสโมสรก็จะเผื่อวันวันนี้วันที่หกใช่ไหมจริงๆแล้วเขาเรียกมาตั้งแต่สองวันที่แล้วแหละมันจะได้ครบสิบสี่ไงสิบแปดก็จะแบบเริ่มแบบเห็นภาพแบบการซ้อมนะครับก็นี่คือประเด็นที่สองนะครับก็คือช่วงของวันที่กลับมาซ้อมนะครับส่วนอันที่สามนะครับอันที่สามก็คือปัญหาที่จะเกิดหลังจากนี้นะครับโหมันมีหลากหลายปัญหามากนะครับข้อสรุปของปัญหาบทสรุปก็คือนะครับทุกสโมสรทุกเมืองจะต้องปฏิบัติในแนวของการประกาศของรัฐบาลในอังกฤษ เขาอนุญาตให้เล่นก็เล่น มีมาตรการในการสแกนยังไงก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับดูเหมือนว่านะครับพรีเมียร์ลีกจะกลับมาแข่งขันได้แบบชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีแคไลส์กันต่อนะครับดีแคไลส์นี่เคยเป็น เมื่อช่วงซัมเมอร์เนาะยังคงจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเออแมนยูกับเชลซีจะเอาดีแคไลส์นะครับทีนี้เนี่ยค่าเหนื่อยของดีแคไลส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับวันนี้สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับตั้งใจที่จะเพิ่มเป็น หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับผมก็อยากจะให้ข้อคิดของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเหมือนกันนะว่าคุณจะไปเสียตังค์เพิ่มทำไมครับในเมื่อค่าตัวของดีแคไลส์เนี่ยครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับคือเข้าใจว่าสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการเก็บนักเตะเก่งๆไว้จริง แต่ที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ค่อยมีใครอยู่กับเวสต์แฮมเลยครับว่าคือผลงานไม่ดีและใกล้ตกชั้น ฉะนั้นดีการเพิ่มเงินให้กับดีแคไลส์เนี่ยดีแคไลส์เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อไปรอบนึงนะครับถ้าใครไม่ได้อ่านก็ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าดีแคไลส์นะครับเป็นนักเตะที่มีความทะเยอทะยานและเขาเองเนี่ยให้เกียรติเวสต์แฮมมากๆตรงที่ว่าเขาสนใจไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ไม่พูดอะไรมากนะครับล่าสุดในวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็โซชายังคงสนใจดีแคไลส์นะครับแต่ว่าเวสต์แฮมจะใช้วิธีการอัพค่าเหนื่อยให้เป็น หกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วก็ตั้งค่าตัวไว้ที่เจ็ดสิบล้านปอนด์ชัดเจนตามนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าย้ายนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสัญญานะครับสัญญาของนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้เป็นเรื่องราวของแองเกลโกเมสนะครับที่ตอนนี้เชลซีเนี่ยยื่นข้อเสนอแบบไม่อยากจะปฏิเสธเลยนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่านโยบายของโซชาเนี่ยพูดชัดเจนจริงๆนะครับในการใช้ผู้เล่นอายุน้อยเนี่ยเสริมขึ้นมาให้เติบโตขึ้นมาและกลายเป็นนักเตะหลักของทีมเราให้ได้นะครับเมสันกินวูดนะครับแบนดอนวิลเลียมพวกนี้บิสก้าเดนิเอลเจมเนี่ยก็เป็นการเซ็นสัญญาระยะยาวที่ลงทุนแบบคุ้มค่านะครับวันนี้เป็นแองเกลโกเมสนะครับเชลซีนี่ยื่นมานี่แบบโอ้โห ดาวรุ่งก็ไม่ควรที่จะได้เงินมากกว่านักเตะ senior เนาะเอาตรงๆอะแต่ว่าโกเมส น่าจะซัดเกิน สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ไปแล้วนะครับผมไม่แน่ใจในนี้ไม่ได้บอกว่าเชลซีเนี่ยยื่นเท่าไหร่แต่เขาระบุในตัวเลขว่าเป็น สามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ผมเชื่อว่าก็ไม่ต่างจากนี้มากหรอกนะครับ เยาวชนนะยังไม่ใช่ผู้เล่นชุดหลักนะครับชุดหลักบางคนบางสโมสรยังไม่เท่านี้เลยนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าแองเกลโกเมสจะโอเคในสัญญาใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่นะครับแต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะโอเคชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการตัดจบพรีเมียร์ลีกนะครับก็ประเด็นมันพูดเยอะเนาะเอาตรงๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยผมเอาสรุปว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องแข่งอีกเก้านัดนะครับลิเวอร์พูลเก้านัดแมนซิตี้สิบนัดนะครับเลสเตอร์ เก้านัดเชลซีเก้านัดแมนยูเก้านัดอาร์เซนอลสิบนัด นี่ครับทีมหลักๆสเปอร์เออสเปอร์ผมลืมเลยนะอันดับสิบเนาะสเปอร์ เอ่อเก้านัดเหมือนกันนะครับทีนี้แต้มก็อย่างที่เราทราบกันนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของการตัดจบเนี่ยมีการพูดถึงการเล่นบอลแปดสิบนาทีเฮ้ยมายังไงเนี่ยแปดสิบนาทีเหรอ เฮ้ยแล้วทดเวลาเจ็บอีกแล้วมันมายังไงเนี่ยวันนี้นะครับที่มาที่ไปนี่คนไม่ค่อยเห็นด้วยเยอะมากนะครับใครเนี่ย กอร์ดอนเทเลอร์หัวหน้า P พี เอฟ เอ ครับเป็นคนเสนอ ลดไปสิบนาทีไหมเล่นกันแปดสิบนาทีดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะมีผลต่อรูปเกมแน่นอนนะครับมันก็จะมีช่วงของทดเวลาบาดเจ็บอะไรประมาณนี้อีกนะครับก็กอร์ดอนเทเลอร์เสนออย่างนี้นี่มีแต่คนด่านะครับสรุปนะครับพรีเมียร์ลีกยังคงเล่นเก้าสิบนาทีเหมือนเดิมเพียงแต่เป็นข้อเสนอของกอร์ดอนเทเลอร์นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับมีการพูดถึงเมื่อเมื่อปีอะไรนะสองพันเก้านะครับโรนัลโดเนี่ยเรื่องราวของโรนัลโดอ่ะ คือเอาตรงๆนะพาทริกเอฟราเนี่ยได้พูดมานะครับว่าท่านเซอร์ก่อนที่จะเกษียณนะก่อนที่จะวางมือ เขาจะดึงโรนัลโดกลับมาอีกครั้งจากมาดริดในปี สองพันเก้า ในราคา แปดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอฟราก็บอกนะครับว่าโอ้โหใครคือท่านเซอร์นี่อยากจะผมผมไหนๆจะไปแล้วเนี่ยขอโดกลับมาได้ไหมล่ะแต่ปรากฏว่าไม่ทันเวลานะครับก็คือก็คือมันมีเรื่องราวของเหตุการณ์เดินเข้ามาในห้องแต่งตัวแล้วก็บอกกับทุกคนว่าเออวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องยุติการคุมทีมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแฟนแมนยูก็จะทราบนะครับว่าท่านเซอร์เนี่ยพูดอะไรบ้างนะครับแล้วก็ คือตอนนั้นเองเนี่ยเงินแปดสิบล้านปอนด์แปดสิบห้าล้านปอนด์ในยุคนั้นเนี่ยก็ถือว่าสูงมากนะครับสุดท้าย เอฟราก็บอกนะครับว่าโรนัลโดเนี่ยก็ไม่ได้ย้ายกลับมานะครับรวมถึงนักเตะที่เพิ่งย้ายมาอย่างฟานเพอร์ซี่ ฟานเพอร์ซี่ในตอนนั้นนี่คือแล้วก็ชินจิอ่าชินจิคากาวะนะครับก็สองคนนี้แหละเพิ่งมาอยู่กับแมนยูใหม่ๆแต่ทันเซอร์ก็วางมือไปและเหตุการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Manchester United ในเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ